งงกันทั้งโลกค่ะ คณะทูต IOT ยืนเหม่อเขมรพาดูน้ำขังถนนอ้างร่องรอยไทยยิงระเบิดใส่28 กันยายนค่ะ นายเฮงรัตนาผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชาหรือว่า CMAC ได้โพสต์ภาพและข้อความเมื่อกลางดึก 27 กันยายนที่ผ่านมาโดยระบุว่าทหารไทยได้ยิงปืนครกเข้ามาในดินแดนของกัมพูชา ซึ่งเป็นการยิงใส่กัมพูชาก่อนอย่างชัดเจน โดยไม่สามารถโต้แย้งได้ เพราะกองกัมพูชาได้ปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลกัมพูชาอย่างเคร่งครัดที่ให้ทหารอดทนและไม่ตอบโต้ และตั้งคำถามว่าถ้ามีคนยิงอยู่แค่ฝ่ายเดียว แล้วจะมาเถียงกันได้อย่างไรว่าใครเป็นฝ่ายยิงก่อนหรือยิงหลัง คนที่ยิงนั่นแหละคือคนที่ยิงก่อนนอกจากนี้ค่ะฝ่ายกัมพูชาได้อ้างถึงเหตุการณ์เมื่อ 26 กรกฎาคมที่กล่าวหาว่าฝ่ายไทยเป็นคนยิงเพียงฝ่ายเดียวเข้ามายังพื้นที่จังหวัดโพธิสัตว์ประเทศกัมพูชา โดยมีจุดประสงค์คือขยายสมรภูมิ ซึ่งท่านสมเด็จฮุนเซนได้แนะนำให้เก็บหลักฐานสำคัญจากการโจมตีของไทยครั้งนี้เอาไว้ โดยทางหน่วยงานเก็บกู้ระเบิดของกัมพูชาหรือว่า CMAC และกองทัพกัมพูชาได้เข้าตรวจสอบหลุมระเบิด พบหลุมจากกระสุนปืนใหญ่ 105 มม.จำนวน 6 หลุมจากทั้งหมด 21 นัดที่ถูกยิงมา จากการวิเคราะห์เศษกระสุนพบว่ามีกระสุน 4 ลูกเป็นกระสุนพิษที่บรรจุฟอสฟอรัสขาวและอีก 2 ลูกเป็นกระสุนระเบิดลูกปลาย ซึ่งสามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่ากระสุนดังกล่าวผลิตจากประเทศใดและใครคือผู้ใช้อาวุธนั้น และหลักฐานทั้งหมดที่จังหวัดโพธิสัตว์ได้ยืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าไทยคือผู้ยิงเข้ามาในดินแดนกัมพูชาและกองกำลังกัมพูชาไม่ได้มีการใช้อาวุธตอบโต้กลับแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องอธิบายว่าใครเป็นฝ่ายยิงก่อน แต่ก็ต้องหลุดโป๊ะอีกครั้งค่ะเมื่อทางด้านของกองทัพบกทันกระแสได้ซูมดูป้ายที่ทหารเขมรเอามาปักก็พบว่าภาพที่ทางกัมพูชาเอามาแถลงติดวันที่ชัดเจนว่าเป็นวันที่ 26 เดือน 7 ปี 2025 ทำเอางงกันเป็นแถวนะคะ แถมหากใครที่ได้ดูภาพจะเห็นว่าไอ้หลุมน้ำขังพวกนี้เนี่ยมันเหมือนหลุมตามต่างจังหวัดบ้านเราที่ถนนมันไม่ค่อยดีแล้วก็มีหลุมมีบ่อค่ะ ถ้าเกิดจากแรงระเบิดมันก็ควรที่จะใหญ่กว่านี้หรือเปล่างานนี้ไม่ใช่แค่เราที่งงนะคะ ทางคณะทูต IOT ค่ะ ก็คงจะอึ้งหากต้องมาพูดถึงหลุมน้ำขังของเขมรรอบนี้แน่นอนค่ะ ใครเห็นก็ต้องอึ้งนะคุณผู้ชม
អញចិត្តថតហើយបដ ாய் មក។